สองเลย
หลาน
เนี่ย
พากันต้มมาม่า
หูนี่ถือกับ
รสอะไรนี่คือเป็นตาแซ่บเป็นตาเผ็ดแต่นี่
เลือดเดี๋ยวให้อยู่อยู่
มามาโอเค
ให้หวังแบบ
มามาโอเค
เออให้อยู่
ร้านไรครับเกอร์บ่ไปชิมมา
เต้ให้หวังแบบ
เอา ให้เกอร์กินน้ำเนยเร็ว
เดี๋ยวมากิน
นี่ อันนี้น้องแอม
เออ
เอาอย่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอา กินได้อยู่วะ
กินให้เบิดกินเบิดส่วน
มาลงเดี๋ยวสดซอยลง
เออเอาผู้ใดว่าเบิดก็แบ่งกันกิน
ยังไม่แม่ยังของเขา
กินแล้วนะที่พาไปขนดิน
โอ้ล้างถ้วยก่อน
ล้างเถอะก่อนบ่
เออมาคนแทน
เออไปขนดินน้ำนาเด้อจะไปขนน้ำแม่
นี่น่าจะเป็นคนใจ
ตะเพชร
เพชรไปกินน้ำ ขันผู้ใดเพชรห้ามกิน
นี่ครับมือนี่เปิดดัก
ว้าว
พูดนี้น้องแอมมิงกินเป็นตาแซ่บ
ไปคอย
อี อีน้องแอมกินบ่ต้องอันนี้ บ่ต้องหย่ำคนอื่นเลย <laughs> กินเก่งคัก
มามา
พวน
ก็บอกลงไป เบิดล่ะ
บ้องไม่คือสากไง
กินเป็นตาแซ่บเถอะเอาไหมกันนะ
เอาเตี้ย ตัวไหนมันเบิด
ว้า
เออเตี้ยมึงบ่เบิดกูบ่กิน จับเอาสด
เอาให้น้องเตให้น้องเตกินน้ำ
สดสดเตี้ย เออ
ไป เตคือกินเก่งแท้ เกอคือกินเผ็ดบ่ได้
ก็ไฟนั่นอยู่
มีน้ำสไปพร้อม
ขนมใส่วะ โอ้ยลูก
สดเอาสดเอาที่มันแซ่บหลาย
โอ้
มืออาดมือไหนนะอาดนาอาดเรียกว่านาอาดว่างพาสำหรับไปที่มันเนี่ย
บอกนึกว่าสิไปยิงกระป๋อมอีก
เออยิ่งกับความ
เออยิงกระป๋อมยิงกระป๋อม
ยิ่งกับความยิ่งกับ
อืมกับปอมไม่ใช่
แต่ว่าต้มอีก
อะไรแบบนั้นปะ
แต่เอาน้ำมาให้เย่ที่นี่
แต่น้ำสไปน้ำสไปบ่เอามันเผ็ดตึม เบอร์สุดท้าย
ใส่ขนมนาชิมแล้วเนี่ย อันนี้น้องอาย
อ่ะจีดี
โอ้
เอาเบอร์สุดท้ายมึงกับ
เออ
ความตายนั่นแหละ
ขนมก๋วยเตี๋ยวใช่ปะ
เรียกว่าครับ
เกิดนอนใส่มือนี่นอนน้ำนาดอยู่บ่มึง
ไม่น่าซื้อมาเลย
น้องน้ำอานาจะมีของกินเนาะ
อันนี้น้องเอ็ม น้องโดงน้องเต้
นางแอมมี่ โอ้
เรื่อง
อิ่มแล้วล้างถ้วยล้างถ้วยละ พาไปขนดิน
ลานคนถึงก้อนมัว
ผู้ชายไปขนดินน้ำนา
คนอยู่ใส่นาด
นี่ดิคนอยู่หน้าบ้านนี่
คนไปใส่ใส่
ใส่หน้าบ้านจะเฮ็ดหมองนั่ง เฮ็ดหมองนั่งนาจะ
กินน้ำ
วันเกิดนานาจะเฮ็ดหมองนั่งพากัน
อ๋อพอดีว่าง
ปูกระเบื้องวะนาด
พอดีว่างจังงั้นเขาหา
ยังบ่ปู
คือคือ
เพราะเพราะ
คือคือเห็ดอยู่ยังไง
แม่น
ปูกระเบื้อง
ปูปู ปูปูนธรรมดานะ
ใหญ่ให้ลูกกลุ่มนะ
วันเกิดนานาเฮ็ดหมองนั่งเวลา
ไป
นั่งบ่มีหมองนั่งอยู่เรือนเรา
มันงานก็นานมือเด้ ยี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบสี่
รู้บ้างนี่
หยิบสีไว้แหละต่อถือ อย่าสิ
ยี่สิบเป็นอาจจะยี่สิบสามเสียงบ่
ใหญ่
จะจัด
ใหญ่แล้วพี่
นาจะจัดวันที่ยี่สิบสามเพราะหยังนานาวันที่ยี่สิบสี่นาจะไปทำงาน นาเลยบ่ได้จัด วันที่ยี่สิบสี่พอดีวันเลือกตั้ง
ไม่อยากสั่งนะอัด
นาเดี๋ยวจะนาจะซื้อ
แม่น
ขนมมาให้เด็กน้อยพร้อม
หยิบสีไปแล้วสุปลาไปรถแต่ยอง
เออยี่สิบสี่
โอ้ โห เดี๋ยวนี้
นี่ครับมาชมบรรยากาศ ผมจะเฮ็ดหม่องนั่งอยู่หน้าบ้านสองห้อง
เออดีให้คุด
แม่ไหม
กับหลานๆกับแม่ มื้อนี้ คอยเฮ็ดก่อกันเองเลยครับ เฮ็ดกันเองบ่ได้จ้างช่างคอยเฮ็ด ว่าจะเฮ็ดให้ทัน
ไหม
ให้เสร็จทันในวันที่ยี่สิบสี่ งานวันเกิดผมเองครับ จะเฮ็ดใส่วันเกิดเพราะว่า เรือนหลังน้อยบ่ค่อยมีหม่องนั่งก็เลยต้องเฮ็ดหม่องนั่ง เพื่อจะได้แบบถ้าแขกมาได้ต้อนรับมีหม่องนั่งหม่องหยัง
เดี๋ยวไม่ได้เห็น
ที่มาเล่นบ้านเนี่ย
ว่าว่า
แต่เราก็นั่งปูสาดอยู่หน้าบ้านนี่ หม่อง
บ่จ้างช่างเก็บเงินไว้แต่แต่งลูกไผ่
เก็บไปหลายๆเนี่ย
เก็บไว้แต่แต่งลูกไผ่ล่ะ
สงสัยสิบ่ได้แต่งง่ายไปหา
คุณไม่
ผู้สาวยังทันได้ได้อยู่ ถ้า ย่านถ้าเอาพร้อมหลานๆนี่หลาน อันนี้ก็ลูก
เอ็มมึงไปเอาข้างไหม
ลูกไอ้ชาย
ต้องออก
ลุกลง เออไปเอาไม้
เฮ็ดหลายคน
เอาพา
มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดในอาจก็เลย ว่างก็เลยได้หยุด
พุ่นพุ่นอันบักโจกอันนี้แก่พุ่น
ตะขอ
จะมาเฮ็ดซอยแม่ซอย ก่อกันเองวัดกันเอง
ยังไม่ยคน
ตรงแน่บ่ตรงแน่ก็จัดการเลยครับ
แม่เอาหอดเป็ด
พอได้มีหม่องนั่ง
ก็ได้เสียเย็น
แม่ แม่ แม่เบอร์ละข้าวนี่เถอะ
คุณเลข
เพราะว่าฝนตกมัน
อย่าอย่าอย่า
อยาก
เอาไอ้ คือว่าจะไปล้างจาน
นี่ไหม
เดี๋ย
นี่ไหม
ว
พูดอันนี้ไปทางอันนี้บ่
ล้างจาน
เราขอทาง
หน้าที่แรกของน้องมี่หน้าที่
บ่
เนี่ยไปทางงานอ่ะเดี๋ยว
สองของหลา
มันจะคำก่อนเด้อนี่
ไม่คำห้าโมงหนึ่ง
เนี่ยผม
เป็นหาโมง
เย้
แข็งแรงมากเลย
หกโมงอ่ะ
เรียกสูงบัน เรียกสูงบัน
เฮ็ด
ใช่
เลี้ยวก็จะเอาน้ำมาสีดที่นี่ดินแจบ
เที่ยคุณนี่
ป้าดที่เป็นตาซับกันแต่ที่นี่หลายคนที่นี่
นี่เป็นแม่นาที่แรก
ไปไปเปลี่ยนกันล่าง
ล้างห้างก็สกปรกไหม
จานก่อนไป เดี๋ยวมันจะคำ
น้ำบ้างสะอาดล้างน้ำกัด
เ
เก็
ดี๋ยวเคลียร์ลง
ไปคุดหุ่นเก็ไปคุดหุ่น
จะเคลียร์ลงไปทางนั้น
สองห้องที่เป็นห้องใหญ่อยู่เด้ครับสองห้องนี้
น้องเกอร์พูดแม่ว่าอัน โอ้นั่นโอ้น้องเอาไปเน็บไหมเอาอันนั้นห้องมัน
โอ้เก่งเก่งเว้ย
เอาตรงไหนห้อง
เล็กหน่อย
เอาถุงพลาสติก
มาสั่ง
ปิตาเลี้ยงอยู่เก่งปะนี่ มีแต่ผู้เก่งเก่ง
ต้ม โอ้ยเกือบ
ถ้าเลี้ยงหลานหลายอาจจะได้เลยว่าออกเมียจะเคลียร์
เลี้ยง
ยากแต่น้ำหลาน
เลี้ยงหลานให้เอี้ยให้อ้ายก่อนอีกผู้หนึงกำลังจะออกเดือนนี้แล้วครับ
เยี่ยม
ไกลแล้ว
เก้าครับ
วันที่เท่าใดก็เนี่ยจะ
ยี่สิบเก้า
สิบเก้า สิออกไปผู้หนึงแล้วจะมาเพิ่มอีกแล้วอยู่นี่ก็หลายแล้วเพิ่มอีก ร้านเยอะมากเลย
แม่เฮ็ดจังไรล่ะเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดหนังเราจะเฮ็ดหนัง
เฮ็ดเป็นจอมมักเก็บ
ก็เอาหุ่มด้ามมันแล้วก็ทุบแล้วก็ตอกลง
เบิ่งหน้าจะเฮ็ด เอามาจับกล่องหน้า
ไอ้มึงลงมาเล่นสงกรานต์นี่บ่
นี่บอกใช่ไหม ใช่ไหม
บ่
นี่
ตอดจื้อๆมา
ออกจุก
มันขึ้นสะมา
จังไดล่ะ
เฮ็ดจังซี่
ลงจับแม่น้องซื้อ
ใช่
จับก้อนน้ำเสื้อนั่น
โอ้ขอใจแล้วเสือนี่
จะเฮ็ดให้มันแน่น
บ่ลงมาเล่นเลยเล่นอยู่พุ่น
นี่ตอก นี่เป็นแกน อันนี้ของไผนี่
ของคือ
โอ้เสียดน้ำมูพร้อมที่นี่
ใช่ไหมอ๋อ
ไอ้ให้กูเนี่ย
ไปขุดอยู่หัน ขุดขึ้นมาพี่
เรียบร้อย พอเรียบร้อยแล้ว
มึงสิไปพูดหยังมันนี่
พี่ขุดสะมาพี่เห็นบ่สิ
ลองลองลอง
ลอง
พ่อ
ลาของลาจะอ่อนโต๊ะของม้าขึ้นไปพุ่น
อืมนะขนาดโอเค
โอ้สวมขี่ตังสันที่เปิดงาน
ซับบักน้องโด่งนี่ซับนี่น้องโด่ง
ก็มา
สูงดี
พี่ เอาเฮ็ด
เดี๋ยวนาสะนี่ก่อน
สักเลยมึงนะ
โอ้ยดินก้อนไง
สักเลยมึงนะ โอ้นะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวสักช่วงนี้ไปก่อน
มามาเจ๊ เอาซุ่มนี่ออกไปซะก่อน
ขาออกก่อน
อืม ซักลงมันละมันกระมุนดอกอันนั้น แล้วเราเอาน้ำมาหดด้วย
เฮ้ยมันฝนตกมันดี
ฝนตกแซงเป็นดินเหนียวพร้อมได้อีกชั่วโมง
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวมึงเอาจกเขาวะมาเห็นแค่บุกจกเขาวะ
ไอ้ ไอ้มาเขากล้องแม่
แก่งวัยรุ่น
เห็นหมด
ห่อนถอดเสือเลย
แม่เอาบุกจกหรือบ่
อะไรเหรอ
งอนเย่
นาดผ้าถอดเสือผ้าถอดทุกคน
เดี๋ยวเอาของไอ้ก่อนไปเอาของไอ้ก่อน
ไอ้ ไปนี่แท้ กูแรกว่าอยาก ก็ไม่อยากจะมู
อ่ะ
ที่แม่ฟ้า
เบิ่งการทำงาน
ไอ้ไอ้เอาเนี่ย
นี่หน้าเขียวพวกนี่มันนี่หน้าตะเกียวไป
ปาติว่าเปลี่ยนกันเรื่องกัน นะเอา
อะไรของมัน
เอาของคน ไม่เอาเลย ไอ้เพี้ยนว่ามันกูดมันจะเรียน
เปลี่ยนบ่ได้
ยังก็ต้องเห็นกู
ไปถือคนละอันห้ามไม่ซับกัน
น้องแอมมามีโฮนี่ไปเท
โอ้ย มาเอา
สามัคคีคือพลังครับงานนี้กับเด็กๆอยู่บ้าน
นี่บอลแม่
หลาน
เสียงแม่แม่มัน
เอาเอาลงแก่แก่ไปที่
ๆช่วยแรงร่วมใจกัน
เดี๋ยวจะเฝ้าเอามาลงที่เอาลงของทุกเอียไว้สักก่อนเอา
แล้วน่าอาจบ่นะ
คุณนักเลี้ยงนะที่ไงล่ะ
อาบน้ำทำนั่นไปเลี้ยงหลานไงบ่หลานหลายป่านนี้
คุณว่าไงใกล้สิเป็นสาวอะไร
อืม
ใกล้สิเป็นสาวเป็นสาวทุกคนล่ะ
อาต้องแข็งแรงมีพลังตัวหลานหลาย
ก็ก็เพชรก็ไปดงไป
ไอ้มึงก็บอก
ไปเพชรก็ไปดงละ
ไม่ว่าหยังล่ะ
เยี่ยมขอ
อ้าว เอ๊ะสูงเนี่ย ใส่
คุณเลยเคลียร์ไปหาอิ่มคุณเลยเด้อ
เยี่ยมพี่
เคลียร์ไปยังไงเลย
ตาหุ่นหวยก็บอก เตะเด้เนาะ
น้องเต้อันเอาหูดขาเก่งขึ้น
แองมันก็เดียว
น้อง น้องเต้
เตะมึงพูดขา
หูดขึ้น